เตรียมครับเตรียมเอาของออกมากดกันคือคลิกขวาครับถ้าเกิดเป็นในคอมนะ อุ้ยชั่วนี่นะครับคุณผู้ชมไปแล้ว1 kill <laughs> เป็นเกม one hit kill แบบเลือดสาดแบบนี้นะ อุ้ย อุ้ย บล็อกอยู่2ที่ อย่างไงครับเรียบร้อย <laughs> หัวหลุด โอเคถ้าเกิดใครที่กลัวเลือดนะครับก็แนะนำว่าอย่าเล่นเกมนี้ ส่วนรูปปั้นตรงนี้นะครับก็คือเวลาเรากดเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนกลับมาเป็นคาตานะนะคือง้าวเนี่ยมันยาวก็จริงนะครับแต่ว่ามันฟันค่อนข้างช้าไงคาตานะเนี่ยก็คือมันจะฟันเร็วมากเลยคุณผู้ชม นี่นี่นี่นะครับมันก็จะมีกระบวนท่าด้วยนะโอเคเดี๋ยวผมจะเอาคาตานะไปใช้กันแล้วกันพวกแกอยู่ไหนกันนะ มาสู้กันอยู่ตรงนี้สินะนักดาบเนี่ยเขาไม่ฟันจากข้างหลังก็หรอก มอดิครับไม่ฟันจากข้างหลังอะไรกูเอาก่อนเลยกูใส่ก่อนเลย <laughs> อุ้ยโอ้โห คือมันฟันจังหวะที่เราเอาบล็อกลงพอดี มาคุณผู้ชม อุ้ยอุ้ยโอ้โหกูได้ยินเสียงวิ่งอุ้ยไอหมอนี่มันใช้ซ่อมโอ้โหกูแพ้อีกแล้ว ขอแก้แค้นไอหมอนี่หน่อยเหรอวะ มาดิมานี่ดิซ่อมใหญ่นะเหรอซ่อมมึงใหญ่นะคือ <laughs> ตายไป โอเคมา นายคือคนต่อไป2 kill แล้วคุณผู้ชม มาดิ3 kill ว่าเอาว่าเรากัดจังหวะดีๆนะครับกัดจังหวะดีๆจังหวะที่มันเอ้ยเฮ้ยไปไหนอะ โอ้โหไปเล่นฝั่งนู้นกันเหรอไปด้วย อย่าเพิ่งหนี มาครับคืออันนี้คือเขามาทำอะไรกันวะเนี่ย คือไม่เล่นกันเหรอมาทำอะไรกันเนี่ย <laughs> ดาบเดียว ดาบเดียวนี่มันสนามPVP พวกแกมาทำอะไรกันถ้าพวกแกไม่ฟันกันเนี่ยฮะ มาทำอะไรกันฮือ มา ได้เขาเป็นผู้ชนะเหรอฮือได้เขาเป็นผู้ชนะเหรอมาเลยแม่สาวน้อยแม่สาว แม่สาวน้อยหลบได้ เรียบร้อยนะครับ มาดิแม่สาวน้อย อุ้ยไอ้หนูคนนี้การเก่งมาก การเก่งมาก อุ้ยการเก่งมาก ผมจะเลื่อนหมดแล้ว มันจะมี limit ในการอยู่คุณผู้ชม เรียบร้อยนะครับหัวสะบั้นไปแม่หนู ไม่มีใครหยุดเราได้ผมผู้ชมในวันนี้ ไม่มีใครหยุดเราได้ทั้งนั้นต้องไปล่าต่อเฮ้ยสวัสดี เกือบชักดาบออกมาไม่ทัน กูเกือบ เฮ้ยไอ้ซ่อม แกทำคนที่มันกำลังหลุดอยู่ได้ไงวะ มึงทำคนที่ เราเปลี่ยนเอาง้าวไปเล่นกันบ้างดีกว่านะครับคุณผู้ชมคือมันมีคนเล่นดาบเยอะแล้วไง โอเคสำหรับง้าวเนี่ยก็ข้อได้เปรียบก็คือไก่นะครับไก่อุ๊ยมาเจอไก่ซ่อมอีกแล้วว่ะศัตรูคู่แค้น ไอ้ซ่อมนั่นเองมาดิวะ มาสิวะ เรียบร้อยนะครับคุณผู้ชม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมไม่ชักดาบออกมาสู้ทำไม ไม่ชักดาบออกมาสู้ล่ะเฮ้ยแล้วทำไมกูฟันไม่โดนก่อน ตายไปสองศพทีเดียว อุ้ยแม่หนูคนนี้ชุดสวยจัง โอ้กับ <laughs> กระบองมันโคตรเถื่อน ดักฟาดแบบง่ายๆเลยรู้สึกว่าข้อเสียของกระบองเนี่ยคือมันจะตีช้าไว้คุณผู้ชมแต่ข้อดีของมันเนี่ยมันจะทำให้กาดแตกง่ายหรือเปล่า น่าใช่นะครับ เพราะไหนๆมันก็มีแต่ข้อเสียแหละเท่าที่ผมมองเนี่ยครับข้อดีมันก็อุ้ย กูล่วงลงมาเอา เปลี่ยนเป็นดาบแล้วคุณผู้ชมผมเปลี่ยนเป็นดาบ เรียบร้อยครับอุ้ยอุ้ยอุ้ยกระบองมาอุ้ยกระบองมา อุ้ยมันเตะศพแล้วด้วยไอคนที่มันถือกระบองเมื่อกี้มันอยู่ไหนวะคือเอ้ยใช่คนนี้หรือเปล่าเนี่ยที่มันเตะศพเราคุณผู้ชม ผมลืมชื่อ มาดิครับมาดิครับสี่คนคิดว่ามึงแน่หรือวะเฮ้ย โอเคเรียบร้อยแล้วกระบองตายไปแล้วมันเตะศพยังไงวะโอเคเดี๋ยวผมไม่ทำเนี่ยครับมันเป็นการ toxic มันอุ้ยอุ้ยไอหมอนี่กระบวนท่าอะไรกันมึงกระโดดแล้วฟันกูได้วะ เรียบร้อยนะครับตายไปกาดแตกกาดแตกโอ้ยกระบองมาแล้ว ผมไม่ค่อยอยากสู้กระบองเลยคือมันฟันกาดเราแตกง่ายมากเลยวิ โอ้ยอย่าเพิ่งทำกู มาดิอันนี้คือศึกสุดท้าย ศึกสุดท้ายของคลิปตรงนี้กูไม่ยอมมึง หลอกเว้ยเรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมเราเป็นผู้ winner เราเป็นผู้ winner คืออะไรวะ เราเป็น winner อุ้ยแม่หนูผมดำ แม่หนูผมดำสายเดี่ยวมานี่ครับมานี่ครับโอ้ตรงนี้คือมันเดือดจัดอย่าเพิ่งทำผม เห็นเลือดกูน้อยกันไม่ได้เลย เราจะตายครับคุณอ๋อชิด และนี่ก็คือทั้งหมดนะครับของเกม zo นะถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากเล่นนะครับก็ลองพิมพ์เข้าไปว่า ZO นะครับมันก็จะขึ้นมาให้คุณผู้ชมเล่นแล้วนะครับ <laughs> คือมันเป็นเกมที่ค่อนข้างโหดนิดนึงนะครับแต่ว่ามันเป็นเกมที่หนุกใช้ได้เลยนะ มาดิมาดิดาบสุดท้าย ดาบสุดอุ้ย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 ดาบสุดท้ายของคลิปในวันนี้